สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสจ้า มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นไม้มาอีกแล้วมาอีกแล้วจ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องสิให้เบิ่งงามมันงามขึ้นเด้อถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อฉันฉันจะให้เบิ่งกลับกล้องยังไง นี่ไงนี่ไง พี่น้องไปมาอ่าสามสี่มื้อมาเที่ยหนึ่ง มูเจ้าว่ากินได้ละไป พี่น้อง มูเจ้าว่ากินได้ไปนี่ กินได้หรือยังเนาะ เนาะโอ้ต้นงามแห้ง ดูดิแต่ไม่รู้ว่ามันมันกินได้หรือยังเนี่ยต้นเนี่ยมันต้องห่อไหม ผักเนาะ แต่มันน่าจะกินได้แล้วมั้ง เออนี่เบิ่งเนี่ย งามบอสลัดคอยสลัดคอยโอ้ยหมด มดมาทำรัง นี่ อันนี้ก็สวยนะจ๊ะสลัดฉัน พี่น้องนี่สลัด สลัดอะไรสีนี้เนาะงาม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 ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ ฉันมายกหลายรอบแล้วตรงนี้นี่ สวยสวยเดี๋ยวฉันจะปลูกเพิ่มอีก รู้แล้วว่าปลูกยังไงอุ้ยตัวนี้แห้งงามอ่อนอ้วนอ้วนอัวรัวอยู่ แต่กินกับส้มตำแห้ง เนาะไปแต่กินกับส้มตำแห้งพี่น้องเป็นยังไงปากแปลกหูแปลกตาบ่จ้านี่เห็นบ่นี่ อ่อนอ้วนรัวเลย นี่ เออ งาม กินได้ไปกินได้ไป นี่ อ่อนแห้ง นี่ งาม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 ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ เออคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พามาเบิงความเปลี่ยนแปลงของผัก ถ้าผู้ใดมีความรู้ในการปลูกผักอันนี้ ขอความรู้หน่อยว่ามันกินได้หรือยัง เออ มันกินได้ไปเนี่ยฮะพี่น้องเนี่ย เอาไปกินได้ละไป กับตำบักฮุงเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าเอาตเอาบักฮุงมาตำ กินสดๆข้างต้นนี่ละจะคัก เออเป็นได้ล่ะ นี่สลัด เอาไปห่อน่าจะกินได้แล้วแหละเดี๋ยวอาทิตย์หน้า เดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยววันอาทิตย์ เอาบักฮุงมาตำนำพี่น้องปองไปแค่นี้คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้สาวน้อยเมืองยโสในเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการปลูกผักเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเออก็ว่ากันไป ช่วยเธอช่วยฉันฉันช่วยเธอ กำลังใจซึ่งกันและกันนะจ๊ะคลิปนี้ไว้แค่นี้บ๊ายบาย